คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับสู่รายการเราคืออาเซียนนะครับวันนี้เรามีน้องใหม่ไฟแรงนะครับเป็นแขกรับเชิญแนะนำตัวนิดนึง
ครับก็ สวัสดีนะครับชื่อจิตติชัยพัชรเดชาธรนะครับเป็นนักการทูตปฏิบัติการครับ อยู่กองความสัมพันธ์กับคู่เจรจาแล้วก็องค์กรระหว่างประเทศนะครับ
โอเคก็คือกองของผอ.สุวิทย์เนี่ยแหละ
ถูกต้องครับ
นะครับน้องเบฟ เรียกชื่อเล่นแล้วกันนะฮะจะได้คุยกันง่ายๆหน่อยไม่งั้นน้องจิตติชัยมันจะยาวไป
ครับ
นะฮะจะได้สบายๆด้วยนะครับ
ได้ครับ
รายการเราคืออาเซียนเนี่ยเปิดกว้างให้ผู้ที่รับฟังเนี่ยได้ทุกเพศทุกวัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราต้อนรับน้องใหม่นิดนึงจะแกล้งถามคำถามยากๆดีไหม <laughs> โอเค
ได้ครับ
น้องเบฟมาอยู่ที่กรมอาเซียนได้ ยาวนานเท่าไหร่แล้ว
มาอยู่ที่กรมอาเซียนตอนช่วงเดือนพฤษภ กุมภาพันธ์ครับผม
โอเคก็คือเพิ่งย้ายมานะฮะ
เพิ่งย้ายมาครับ
จากที่เคยอยู่ที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมายนะครับเป็นข้าราชการแรกเข้าเมื่อ2ปีกว่าที่แล้ว
ครับผม 2 ปีที่แล้วครับ
นะฮะแล้วก็เป็น เรียนมาทางด้านนิติศาสตร์
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น นักกฎหมายนะในแง่หนึ่งเนี่ยก็ไม่อยากให้ทิ้งตรงนั้นนะก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของด้านกฎหมายด้วยนะครับซึ่งกรมสนธิสัญญาและกฎหมายเนี่ยก็ได้ดูงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของสนธิสัญญาระหว่างประเทศ
ครับ ครับ ครับก็ดูเรื่องของความตกลงที่ หน่วยงานไทยไปทำกับต่างประเทศนะครับครับผมแล้วก็
ครับ แล้วก็เคยไปอยู่ที่กองเขตแดน
กองเขตแดนก็ดูเรื่องเขตแดนการเจรจาเขตแดนบ้างนะครับ
ครับให้กำลังใจนะฮะในฐานะที่เป็นรุ่นเก่า
ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
เห็นรุ่นใหม่ไฟแรงมาเราก็อยากจะให้กำลังใจแล้วก็ตั้งใจทำงานนะยังไงพี่ออฟก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ด้วยนะฮะก็ยินดีนะครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
เราเพิ่งไปประชุมกันมา
ใช่ครับ
นะฮะล่าสุดที่ฮาลองซิตี้นะฮะ
ฮาลองซิตี้
เมืองฮาลองนะฮะ ซึ่ง เล่าให้ฟังบรรยากาศนิดนึงดีกว่าว่าฮาลองซิตี้ของเวียดนามเนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับก็ ตอนที่ได้รับจดหมายเชิญนะครับว่าเวียดนามเขาจะจัดที่ฮาหลองซิตี้ก็แอบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่า
นี่เรายังไม่บอกนะว่าการประชุมอะไรเพียงแต่ว่าระบบสถานที่ก่อน
<laughs> เล่าถึงสถานที่บรรยากาศก่อนนะครับก็ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่เคยไปเวียดนามเลยนะครับ
นะ อืม
เราก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไป ที่เมืองฮาลองนะครับ
อืม
ก็มีความตื่นเต้นกับที่พักนะครับเราก็ได้ไปอยู่ในโรงแรมที่ส่วนหนึ่งตั้งอยู่บนแผ่นดิน
<laughs> เออ
อีกส่วนหนึ่งตั้งอยู่บนเกาะส่วนตัวนะครับ
อืม
เวลาเราจะเดินทางไปประชุมอะไรเงี้ยก็ต้องอาศัยเรือข้ามฟากนะครับ
อืม
ก็มีความ ระหกระเหินแต่ก็สนุกดีครับผม
<laughs> พยายามใช้ถ้อยคำที่ให้เห็นภาพเนอะนะก็ขึ้นเรือลงเรือนะฮะแล้วก็
<laughs> ครับผม
ต้องแบกกระเป๋าเอกสาร
แบกใช่ครับ
นะฮะนิดหนึ่งก็ถือว่าผจญภัยเล็กน้อยนะฮะแต่ถามว่ามันไกลไหมมันเป็นเกาะอยู่นิดเดียวอะ
ครับ นิดเดียว
ห่างจากฝั่งเนี่ยประมาณนั่งเรือก็ประมาณไม่ถึง5นาที
ไม่ถึง5 นาทีใช่ใช่ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็น อะไรที่แปลกใหม่นะฮะสำหรับ
แปลกใหม่
สถานที่จัดการประชุมเพราะว่าห้องประชุมเนี่ยอยู่ในส่วนของที่ติดกับแผ่นดินใหญ่นะฮะแต่ว่าที่พักเนี่ยอยู่ที่
แผ่นดินอืม ครับ
เกาะนะฮะแล้วที่พักซึ่งเป็นโรงแรมเนี่ยก็มีอาหารตอนกลางวันที่เราไปทานก็ต้อง
บนเกาะ ก็คือต้องกลับไปทานอาหารกลางวันบนเกาะ
ข้ามไปข้ามมา
ใช่
ก็สนุกดีฮาลองซิตี้เนี่ยถือว่าเป็น เรียกว่าจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวนะฮะของ ที่จะไปเที่ยวที่เวียดนามด้วยเพราะว่าไฮไลท์ของเขาก็คือ การล่องเรือเพื่อชมนะตัวเกาะภูเขาหินปูน
ครับ
นะครับซึ่งถ้าในประเทศไทยเองเนี่ยเราก็มีอยู่ทางใต้ นะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกันนะฮะ
อืม
ที่นู่นก็จะมีและ ถือว่าเป็นมรดกโลกด้วยนะครับ
ทางธรรมชาติใช่ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของเมืองของเขาเหมือนกันนะมีอาหารทะเลนะเราได้กินอาหารทะเลจนคอเลสเตอรอลพุ่งเลย
มีอาหารทะเล <laughs> ใช่ครับ
นะฮะจากที่ไม่เคยอ้วนอย่างนี้นะฮะ <laughs> แกล้งน้องละ
<laughs>
โอเค
ครับผม
ก็คือจัดสถานที่ที่ให้เกิดความประทับใจนะครับทางเวียดนามนะฮะทีนี้สิ่งที่เราไปเนี่ย
อืม
เพื่อเป็นหลักๆเลยในการเข้าร่วมการประชุมในกรอบอาเซียนเนี่ย มันเป็นการประชุมระหว่างอาเซียนกับประเทศคู่เจรจา
เกาหลี อ่าครับ
เกาหลีใต้นะฮะหรือชื่อเต็มชื่ออย่างเป็นทางการก็คือสาธารณรัฐเกาหลี
ครับ
Republic of Korea นะฮะซึ่งถือว่าเป็นคู่เจรจาที่สำคัญของอาเซียน นะครับจัดการประชุมเมื่อวันที่ 15-16 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเป็นการประชุมที่เรียกว่า
สมาคม
ASEAN ROK Dialogue นะการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส นะครับใครมาจากเกาหลีใต้เนี่ย
รอบนี้เป็น ท่านคิมดองแบนะครับซึ่งตอนนี้แกก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมอาเซียนนะครับของทางเกาหลีเขานะครับ
ครับ คือจริงๆเจ้าหน้าที่อาวุโสของ ROK หรือว่าเกาหลีใต้นะฮะ ที่ดูแลงานอาเซียนเนี่ย
ครับ
จะเป็นอีกท่านหนึ่งนะแต่ว่าท่านติดภารกิจกระทันหัน
กระทันหันครับ
นะฮะ ก็เลยมอบหมายนะฮะให้เป็นท่านคิมดองแบมา
ครับ
ในส่วนของประเทศไทยเองก็ มีท่านรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
เข้าร่วมครับ
ครับผมท่านพันธิพานะครับ ซึ่งท่านไปประชุมครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่เป็นการประชุมอาเซียนของท่านใน
ครั้งแรก
แรกๆเลยนะฮะในฐานะที่เป็นรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศที่ดูแล
ใช่ ครับ
งานด้านพหุภาคี
ครับ
ด้วยนะครับแต่เหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่จัดที่เวียดนามก็คือว่าเวียดนามเนี่ยเขาเป็นประเทศผู้ประสานงาน Country Coordinator ของความสัมพันธ์อาเซียน ROK
ครับ
นั่นเองนะครับงั้นนี่ก็คือภาพรวมกว้างๆให้เห็นว่าบรรยากาศเนี่ยเหมือนกับไปกับเราด้วยนะครับ ทีนี้ภาพรวมใหญ่ๆในเรื่องของสาระความ ผลลัพธ์นะผลของการประชุมนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับก็อย่างที่ผอ.พูดไปเมื่อสักครู่นะครับว่า สหรัฐเกาหลีหรือเกาหลีใต้เนี่ยก็เป็นประเทศคู่เจรจาที่สำคัญเลยของอาเซียนนะครับ
ครับ
ความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับเกาหลีใต้เนี่ยก็จะเป็น ในสาขาที่เรามีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับในด้านต่างๆครอบคลุมในทุกๆมิติครับ
ก็ครอบคลุมในทุกๆมิติ นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะคุยกันก่อนก็คืออาจจะเป็นเรื่องของความร่วมมือที่ผ่านมาแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะการที่เรามีแผนปฏิบัติการร่วมกันเนี่ยเขา ระบุไว้5ปีเนี่ย2021ถึง2025เนี่ยมันมีความคืบหน้าไปยังไง
ใช่ใช่
นะจากที่ คุยกันก็คือเกือบ ครบ 100% เหมือนกันนะ
เกือบครบ 100% ครับคิดเป็น 87.5% แล้วนะครับ
ของแผนปฏิบัติการ
ของแผนปฏิบัติการครับ
ที่ได้ดำเนินการไปแล้ว
ครับ
นะครับก็มีการพูดถึงว่า ไอการดำเนินการต่างๆเนี่ยมีประเด็นอะไรที่สำคัญมีประเด็นอะไรที่ควรจะผลักดันส่งเสริมต่อนะฮะภายใต้ยุทธศาสตร์
อืม
หรือว่าหุ้นไม่ใช่สิต้องใช้คำว่าหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์นะฮะ strategic partnership ระหว่างอาเซียนกับ
อืม เกาหลี
ROK
ครับ
กับเกาหลีใต้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทาง ที่ประชุมได้พูดถึงนะฮะมีการแบ่งเป็นหัวข้อใช่ไหมในการประชุม
ใช่ครับ
ครับผม
ก็เขาก็จะแบ่งไปตามจริงๆก็คือล้อมาจากเสาความร่วมมือของอาเซียนนะครับ
ครับ
ก็จะเริ่มจากเรื่องด้านการเมืองแล้วก็ความมั่นคงก่อนนะครับแล้วก็มาสู่ความร่วมมือทางเศรษฐกิจแล้วก็เป็นความร่วมมือทางสังคมและวัฒนธรรมนะครับ
ครับ ซึ่งตรงนี้ก็ล้อตามเสาสามเสาของประชาคมอาเซียนด้วย
อาเซียน ครับ
นะครับก่อนที่จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อต่างๆตามเสาเนี่ย
ครับ
มันเป็นเหมือนกับ วาระ ประจำของการหารือระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสเหมือนกันก็คือจะพูดถึงพัฒนาการนะฮะใน อาเซียนและก็พัฒนาการในประเทศคู่เจรจานั้นๆนะครับซึ่งในส่วนของพัฒนาการในอาเซียนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะว่ามีการประชุม สุดยอดอาเซียนล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมนะฮะจริงๆจัดการประชุมสุดยอดอาเซียนเนี่ย ก่อนที่จะเกิดการประชุมที่ฮาลองนี้นะฮะที่เมืองฮาลองก็1สัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ย
ใช่
หลายคนก็ไปประชุมอยู่ที่ลาบวนบาโจ
และบนบาโจ
นะฮะถ้าดูคลิปที่แล้วนะฮะที่ผอ.ฉัตรวดีมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับผลของการประชุมสุดยอดอาเซียนก็จะทราบว่าที่นู่นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ
ครับ
ต่อกันเลยครับเป็นสัปดาห์ถัดมา เวียดนามเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมที่เมืองฮาลองนะฮะก็เป็นการประชุมอาเซียน ROK Dialogue เนี่ยแหละนะครับซึ่ง สำนักเลขาธิการอาเซียนก็ส่งผู้แทนมาบรรยายสรุปเกี่ยวกับผลของการประชุมสุดยอดอาเซียนนะอันนั้นเป็นส่วนของพัฒนาการภายในอาเซียน
ใช่ อาเซียน
ทีนี้ภายใน ROK ภายในเกาหลีใต้เนี่ยน่าสนใจมากกว่า
ครับ
นะฮะว่าเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
ครับ หลักๆเขาก็จะพูดในเรื่องของความสัมพันธ์กับภาคีภายนอกอะนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้มีปฏิสัมพันธ์กับองค์กรหรือองคาพยพใดบ้างนะครับเขาก็พูดถึงการเยือนสหรัฐอเมริกาในช่วง
ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ไปเยือนที่สหรัฐอเมริกาใช่ไหมฮะซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนเมษายน
ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ใช่
นะครับ
ต้องใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันมีคำที่เขาใช้ก็คือ ROK US Global Comprehensive Strategic Alliance
Comprehensive Alliance อย่าใช่ครับ
นะฮะเป็นอะไรที่คิดว่าถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆเนี่ยก็คือมีความเป็นพันธมิตรกันอย่างเข้มแข็งในเชิงยุทธศาสตร์
อืม อืม
นะฮะและการที่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ไปเยือนสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแสดง ให้โลกเห็นนะฮะว่า สหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้เนี่ยถือว่าเป็นพันธมิตรที่เข้มแข็งนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้อาจจะทำให้ หลายๆคนต้องมาประเมินแล้วก็ วิเคราะห์กันอีกทีว่าตอนนี้เนี่ยภายใต้ประธานาธิบดียุนซอกยอนเนี่ย
ยุนซอกยอนครับ
เกาหลีใต้มีนโยบายอย่างไรนะฮะในฐานะที่เป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญนะครับในภูมิภาคและในระดับโลกด้วย นอกจากนี้เนี่ย มีการเยือนที่เป็นการพบปะกันระหว่างเกาหลีใต้
ระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นนี้กันนะครับ
กับญี่ปุ่นด้วย
ครับผม
นะฮะซึ่งก็รู้กันอยู่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นพันธมิตรที่เข้มแข็งกับสหรัฐอเมริกาเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการเยือนหลักๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเกาหลีใต้
ครับ
มีความ พร้อมที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งของพันธมิตรระหว่างสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นนะฮะอย่างชัดเจนนะครับ
ญี่ปุ่น ใช่
ล่าสุดอีกสำคัญมากๆเลยเห็นเอกสารอยู่ตรงนี้ต้องรีบพูดเลยนะฮะคือเกาหลีใต้เนี่ย มีนโยบายออกมาใหม่
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นนโยบายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอาเซียนโดยตรงนะฮะ
ใช่ครับ
KASI นะฮะ KASI ย่อมาจาก
ย่อมาจาก Korea ASEAN Solidarity Initiative นะครับ
ถือว่าเป็นข้อริเริ่มใหม่
ครับ
ของเกาหลีใต้นะที่มีต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือประชาคม ของอาเซียนเนี่ยนะครับซึ่ง นโยบายเรียกสั้นๆว่าคาซี่
คาซี่
นะ
ครับ
อยู่ภายใต้นโยบายใหญ่ที่เรียกว่า Indo-Pacific Strategy หรือยุทธศาสตร์ Indo-Pacific นะฮะเกาหลีใต้เป็นประเทศแรกที่ ประเทศล่าสุดพูดผิดว่าออกยุทธศาสตร์อันนี้ขึ้นมานะฮะซึ่งยุทธศาสตร์นี้เนี่ยค่อนข้างจะส่งสัญญาณแล้วก็มีความสำคัญมากๆว่าเกาหลีใต้เนี่ยจากที่
ยุทธศาสตร์ฉบับนี้มาครับ
นโยบายภายใต้ประธานาธิบดียุนซอกยอนซึ่งเป็นปัจจุบันเทียบกับ ภายใต้ประธานาธิบดีคนก่อนคือมุนแจอิน
มุนแจอิน
นะครับ
ครับ
ท่านมุนแจอินเนี่ยท่านมียุทธศาสตร์หรือนโยบายที่เรียกว่า New Southern Policy แล้วก็
Southern Policy
New Southern Policy Plus นะซึ่งเป็นนโยบายมุ่งใต้
ครับ
มองมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็อินเดียด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย NSP หรือ NSPP เนี่ยเราก็มองว่าเป็นนโยบายที่ดูว่าเป็นอยู่ภายใน region
อืม
นะแต่พอมาเป็น Indo-Pacific และคำนี้เนี่ย หลายประเทศก็จับตามองนะว่าเอ๊ะแปลว่าอะไร แปลว่ามีความเชื่อมโยงกับนโยบายหรือยุทธศาสตร์ Indo-Pacific ของสหรัฐอเมริกาของญี่ปุ่นหรือไม่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องประเมินและวิเคราะห์ต่อไปนะครับในขณะเดียวกันเกาหลีใต้ก็พยายามแสดงความเป็นกลางนะฮะพยายามแสดงบทบาทที่รักษาสมดุลนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ด้วยซึ่งเดี๋ยวเราให้น้องเบฟพักเบรกนิดนึงนะฮะเพราะว่าเตรียมมาแล้วว่าภายใต้นโยบายอินโดแปซิฟิกหรือยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของเกาหลีใต้และมีนโยบาย KASI หรือข้อริเริ่มที่ เกาหลีใต้มีต่ออาเซียนเนี่ยรายละเอียดของ KASI นี่มันคืออะไรในที่ประชุมก็มีการพูดถึงตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวให้น้องเบฟพักหายใจนิดนึงนะครับผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาหลังเบรกครับ
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ครับกลับมากับรายการเราคืออาเซียนในช่วงที่ 2 ของคลิปนี้นะครับเรากำลังพูดถึงผลของการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนสาธารณรัฐเกาหลีหรือเกาหลีใต้นะครับทิ้งท้ายไว้ก่อนปิดเบรกนะครับว่า น้องเบฟจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ ข้อริเริ่มของเกาหลีใต้ต่ออาเซียนล่าสุดสดๆร้อนๆเลยคือคาซี่และในที่ประชุมเนี่ยผู้แทนเกาหลีใต้ก็มาบรรยายสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยมันมีอะไรที่เป็นสาระสำคัญบ้างเอ่ย
ใช่ ครับ ครับซึ่ง ก็คาซี่นะครับถ้าใครติดตามคลิปก่อนนะฮะตอนประชุม
อืม อืม
summit อาเซียน Korea Summit เนี่ย
ครับ
มันก็เป็นนโยบายที่ท่านประธานาธิบดี เขาได้ประกาศไว้นะครับตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้วที่มีอาเซียน ROK Summit ใช่ไหมช่วง
ใช่ประมาณช่วงพฤศจิกายนนะครับซึ่งมันก็เป็นนโยบาย
พฤศจิกา อ่า
ถือว่าเป็นนโยบายระดับภูมิภาค
อืม
นะครับ อันแรกเลยที่ประกาศภายใต้ Indo-Pacific Strategy ของเกาหลีนะครับ
อืม อืม เขาก็พยายามที่จะเน้นแหละว่าอาเซียนเนี่ยมีความสำคัญ
พยายามเน้น มีความสำคัญ
ลำดับต้นด้วยนะ
ใช่ครับเป็นแบบคล้ายๆกับหัวใจนะครับเขาพยายามย้ำใน
อืม
คาซี่นะครับ
อืม
ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยเขาก็มาต่อยอดเพิ่มคือมาอธิบายลงรายละเอียดว่าแล้วเขาจะเพิ่มพูนหรือว่าเสริมสร้างความสัมพันธ์ยังไงกับอาเซียนภายใต้นโยบายคาซี่นะครับ
ครับ อืม
ก็เขาก็บรรยายสรุปว่าในชั้นนี้เนี่ยความร่วมมือที่เขาจะดำเนินกับอาเซียนภายใต้
อืม
คาซี่เนี่ยจะมีอยู่10สาขาความร่วมมือด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นในเรื่องของความร่วมมือทางกลาโหมความมั่นคงทางทะเล
อืม ครับ
นะครับ ความร่วมมือเกี่ยวกับอุตสาหกรรมทางการทหาร
ครับผม
นะครับทาง
ป้องกันประเทศเนาะอืม
ป้องกันประเทศอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะครับแล้วก็ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็
ครับ
สิ่งที่เป็นความชำนาญของเกาหลีก็คือเรื่องของดิจิทัลนะครับเศรษฐกิจดิจิทัลอุตสาหกรรมแห่งอนาคตต่างๆเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อืม อืม ครับ
นะครับเรื่องของ การสาธารณสุขซึ่งเขาก็มีความชำนาญ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของความร่วมมือระดับอนุภูมิภาคเรื่องของความร่วมมือทางการเมืองแล้วก็ที่สำคัญเลยคือการแลกเปลี่ยนระดับประชาชน
อืม อ่ะใครนับได้นะฮะนับไปว่า10
นะ 10 อันนะครับผม
<laughs> ก็
รวมๆแล้วก็จะ10 อัน
เอาเป็นว่าครอบคลุม ค่อนข้างจะเกือบทุกมิติ
ครับ
นะครับในแง่ของ ถ้าดูตามประชาคมอาเซียน3เสาเนี่ยก็ครอบคลุมทุกเสาเลยนะฮะก็ถือว่าเป็น10ประการหรือ10หัวข้อ
ใช่ใช่ 10 หัวข้อ
นะ ที่ปรากฏอยู่ในคาซี่นะ
คาซี่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าความเป็นหุ้นส่วนระหว่างอาเซียนกับ เกาหลีใต้เนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุม
ครับ
นะครับซึ่งในส่วนของ10ข้อเนี่ยเขาบอกว่ามี core lines of effort ด้วย
ใช่ครับ
ก็คือประเด็นที่เขาจะเน้นนะเรื่องของความพยายามหลักๆเลยเนี่ยมีอยู่อีก8ข้อถูกไหม
ประเด็น ใช่ครับมีอีก8ข้อนะครับ
นะ ซึ่งเขาจะพูดว่าเขาจะทำอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง ครับ
มีอะไรบ้างเอาไปเร็วๆ
อันแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของเขาบอกว่าเขาอยากจะยกระดับความเป็นหุ้นส่วนระหว่างอาเซียนกับเกาหลีใต้อะนะครับ
นี่ อันนี้สำคัญมาก
ซึ่งสำคัญมาก
เขาใช้คำว่ายกระดับนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาเซียนก็ไม่ได้มีการกำหนดว่าอะไรสูงกว่าอะไรนะแต่ถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าพัฒนาการล่าสุดเนี่ย คู่เจรจานะทั้งหมดตอนนี้4ประเทศแล้วที่ได้มีการพูดถึงการสถาปนาสิ่งที่เรียกว่า
ใช่
CSP หรือ Comprehensive Strategic Partnership นะครับหรือความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้าน
รอบด้าน
นะฮะ
ครับ
ซึ่ง2ประเทศแรกคือออสเตรเลียกับจีนนะฮะ
ครับ
และ2ประเทศถัดมาเมื่อปีที่แล้วก็คืออเมริกาสหรัฐอเมริกาและอินเดียนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ปีนี้ญี่ปุ่นนะฮะเราได้พูดในคลิปเกี่ยวกับอาเซียนญี่ปุ่นไปแล้วนะครับว่าจะมีการจัดตั้ง CSP
CSP
นะครับอาเซียนญี่ปุ่นนะ เกาหลีใต้บอกว่าปีหน้าครบรอบ35ปีความสัมพันธ์ครับก็อยากจะจัดตั้ง CSP เช่นกัน
CSP เช่นเดียวกันใช่ครับ
นะเพราะอันนี้ถือว่าเป็นข้อหนึ่งเลยของ8ข้อ
ที่เขาระบุมานะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยครับผอก็จะเห็นว่าคาซี่เขาค่อนข้างที่จะมองรอบด้านมาก คือเขามองว่าความสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะอาเซียนอย่างเดียวแต่เขามองว่าเป็นความสัมพันธ์แบบทวิภาคีด้วยนะครับ
อืม อืม โอเค
อันนี้ก็คือข้อแรกครับ
ครับ
ข้อ2ก็ จะเป็นการเพิ่มพูน ความร่วมมือกับอาเซียน โดยอาศัยกลไกที่อาเซียนมีบทบาทนำ
อันนี้ก็สอดคล้องกับสิ่งที่อาเซียน
อันนี้
ระบุไว้ในเอกสารมุมมองอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราคุยกันเรื่อง Indo-Pacific Strategy หรือยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของเกาหลีใต้กับมุมมองของอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิกก็คือ AOIP เนี่ยค่อนข้างจะสอดรับกันเพราะว่าเขาก็รู้ว่าอาเซียนเนี่ยอยากจะใช้กลไกที่อาเซียนมีบทบาทนำนะ
ใช่
อันนี้ข้อ 2นะ
ครับ ใช่
ข้อ3
ข้อ3เนี่ยจะเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับอย่างรอบด้าน
ครับ
คือข้อ3กับข้อ4ที่จะกล่าวต่อไปเนี่ยมันจะพูดเรื่องของ
อืม
security นะครับความมั่นคงแล้วก็เรื่อง
อืม
strategic
อืม
ซึ่งผู้แทนเกาหลีที่มาบรรยายในการประชุมเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยคือเหมือนคล้ายๆกับเป็นไฮไลท์เลยของคาซี่นะครับ
อืม อืม
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นมิติสำคัญเพราะว่าแปลว่าเกาหลีกำลังจะมุ่ง มาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงด้วยเพราะเขาคงรู้ว่าสถานการณ์ในภูมิภาคบริบทของโลกตอนนี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะแล้วก็การแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์นะครับ
ใช่ ใช่ ครับ ครับก็
เรื่องที่5แล้วเนาะ
ครับเมื่อกี้เรื่องที่2กับ3ไปใช่ไหมครับก็จะเป็น
สามโทษทีเรื่องที่สี่
เรื่องที่
ครับ
4ครับเรื่องที่4เมื่อกี้ก็คือ strategic coordination ก็คือ ทางกลยุทธ์ใช่ไหมครับ
อืม
ต่อไปเรื่องที่5ถูกต้องครับก็จะเป็นในเรื่องของ
อ่าอ่า นับไม่ถูก อ่ะเรื่องที่ห้าคือ
<laughs> เรื่องที่5ก็จะเป็นเรื่องของความร่วมมือเกี่ยวกับ สาขาความร่วมมือแห่งอนาคตหรือว่าความร่วมมือที่เกิดใหม่อะไรเงี้ยนะครับ
อ่าโอเค ครับให้ดูเทคโนโลยีล้ำสมัยหน่อย่
เทคโนโลยีตางๆอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่เน้นเรื่องของ
เรื่องที่หก
share prosperity นะครับ
ครับ
เรื่องที่6ก็จะเป็นการตอบสนองต่อความท้าทายนะครับก็จะเป็น regional challenges ต่างๆนะครับ
อืม ครับผม
นี่คือข้อ6นะครับ
ครับ
อันที่7ก็แน่นอนก็จะเน้นเรื่องของเยาวชนรุ่นใหม่นะครับซึ่งเป็นพื้นฐานในเรื่องของ
อืม
people to people exchange
อืม
เกาหลีก็จะพยายามเน้นในเรื่องของการเพิ่มทุนการศึกษาต่างๆนะครับให้ความสัมพันธ์ตรงนั้น
อืม
เรื่องสุดท้ายเรื่องที่8ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มเงินทุน
อ่า
เข้าสู่3กองทุนนะครับของอาเซียนเกาหลี
คือเกาหลีใต้เขามีกองทุนกับอาเซียนอยู่
มีกองทุนกับอาเซียนอยู่ใช่ครับกองทุนแรกก็เป็นกองทุนอาเซียนเกาหลีงั้นก็เป็นเรื่องของแม่โขงกับเกาหลี
อืม อืม
นะครับแล้วก็เป็น BMA เกาหลี
ครับอันนี้คือประเทศกลุ่มประเทศที่อยู่ในส่วนของภาคพื้นทะเล
นะครับก็เป็นกองทุน ครับผม
นะฮะเอาเป็นว่า8ประการนี้มันเห็นชัดเจนว่า เกาหลีใต้กำลังมุ่งที่จะให้ความสำคัญกับอาเซียนแล้วก็เห็นว่าจะทำอะไรเป็นรูปธรรมด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย
ใช่
เสียงตอบรับจากอาเซียนโดยรวมแล้วเนี่ยก็ welcome นะฮะให้การต้อนรับแนวนโยบายอันนี้ของเกาหลีใต้แต่เราก็ต้องมาดูนะครับว่าในรายละเอียดแล้วและการนำไปปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะทีนี้มันใกล้หมดเวลา
ใช่ ครับ
มันอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากๆที่เกาหลีใต้เน้นย้ำแล้วก็มี
ครับ
ผู้แทนมาบรรยายสรุปเลยคือเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลี
เรื่องของ สมุทรเกาหลีใช่ครับ
นะฮะ คือเขาแสดงความห่วงกังวลถูกไหม
ใช่ครับก็ยังคล้ายๆกับโทนการประชุมครั้งที่ผ่านๆมาคือยังห่วงกังวลของการทดสอบขีปนาวุธต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งขีปนาวุธวิสัยไกลนะครับที่เกาหลีเหนือก็มีการทดลองอยู่เป็นระยะนะครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็ พยายามที่จะบอกให้อาเซียนเนี่ยส่งเสียงให้มันเป็นเสียงที่มันดังขึ้น
อืม
เพื่อเป็นสัญญาณกับเกาหลีเหนือนะครับว่าอันนี้มันคือ
อืม
การละเมิดข้อมติของคณะมนตรีความมั่นคงต่างๆครับผม
อืม อืม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเกาหลีใต้เนี่ย ถามว่าพูดมาโดยตลอดเปล่าพูดมาโดยตลอดนะแต่ในการประชุมครั้งนี้ถือว่าน่าสนใจมากที่ มุ่งจะพูดเรื่องนี้ เป็นเรื่องแบบโดดเด่นขึ้นมามากนะฮะ
ใช่
แล้วก็พูดเกี่ยวกับว่า เกาหลีเหนือเนี่ยได้มีการดำเนินการอะไรอย่างไรนะฮะซึ่งโยงไปเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในทางที่ไม่ชอบนะและความเป็นไปได้ของการที่จะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ด้วยนะซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่เกาหลีใต้พยายามที่จะเน้นย้ำกับอาเซียนว่า ภูมิภาคเนี้ยเราไม่ต้องการนะเรื่องของการใช้อาวุธนิวเคลียร์นะครับ คิดว่าเป็นประเด็นที่จะต้องติดตามต่อไปอย่าง คิดว่า ละสายตาไม่ได้เลยแหละนะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่เข้มข้นมากๆนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับเกาหลีใต้นะครับจะไม่พูดถึงเรื่องสถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ใกล้ชิด ครับ ไม่ได้เลยใช่
ทีนี้มีเรื่องอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของสถานการณ์ในเมียนมานะฮะสถานการณ์ในทะเลจีนใต้หรือแม้แต่ยูเครนก็มีการพูดถึงบ้างนะครับแต่ต้องบอกว่าไฮไลท์จริงๆเนี่ยอยู่ในเรื่องของ
คาบสมุทร
คาบสมุทรเกาหลี
เกาหลีใช่ครับ
นะครับ เอาล่ะให้เห็นพอ ภาพ รวมนะฮะอย่างชัดเจนถือว่าเป็นการประชุมครั้งแรกที่น้องเบฟไปในกรอบของอาเซียน
ใช่ ใช่ครับครั้งแรกเลยครับ
นะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี
ครับใช่
นะครับจริงๆน้องเบฟไปประชุมเรื่องอื่นด้วยนะว่าไปอยู่ที่นู่นเนี่ย รวมแล้วทั้งสัปดาห์เลยต้องเผชิญอยู่กับ
8 วันครับ
ผอ.เนี่ยนะฮะ
<laughs>
<laughs> อยู่ด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นการฝึกนะฮะได้ทำงาน นะฮะด้วยความเป็นนักการทูตเนี่ยจะต้องออกไปประชุมแบบนี้นะจะได้เห็นว่าการประชุมระหว่างประเทศนะฮะในกรอบของอาเซียนเป็นยังไงนะวันนี้ขอบคุณน้องเบฟมากๆเลย
ครับยินดี
ที่ให้โอกาสผอ.มาซักไซไล่เรียน
ครับผม
นะฮะ ถือว่าเป็นการฝึกเช่นกันนะฮะในการทำงานตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อเผยแพร่ให้
ครับผม
ผู้ชมผู้ฟังได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องงานของเรา
ยินดีครับ
นะวันนี้ก็ขอบคุณน้องเบฟอีกครั้งครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับที่ติดตามรายการเราคืออาเซียนวันนี้ผมกับน้องเบฟต้องลาไปก่อนครับเพราะว่าหมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับว่าจะมีสาระความรู้แล้วก็ผลของการประชุมอะไรตอนนี้จะเป็นช่วงของการประชุมระหว่างอาเซียนกับคู่เจรจา ค่อนข้างจะ หลายการประชุมเลยทีเดียวนะฮะติดตามนะครับว่าสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องอะไรมา นำเสนอต่อไปวันนี้สวัสดีครับ